เป็นที่ทราบกันดีว่าพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทยมายาวนาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกว่า สี่พัน โครงการที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพตามวิถีชีวิตของสังคมเกษตรกรรมทั้งดินน้ำและป่าไม้ล้วนยังประโยชน์ให้ราษฎรผู้ทุกข์ยากเดือดร้อนทั่วประเทศมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีความอยู่ดีกินดีมีอาชีพมีรายได้ที่มั่นคงและมีความสุขภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารตลอดรัชสมัย ล่วงมาจนถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงตั้งพระราชปณิธานในการสืบสานแนวพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทยดังพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานไว้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่นี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงตั้งพระราชหฤทัยเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยพระราชทานที่ดินในพระปรมาภิไธยบริเวณราชตินามัยสมาคมหรือสนามม้านางเลิ้งเดิมครอบคลุมพื้นที่ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ไร่เพื่อจัดสร้างอุทยานเฉลิมพระเกียรติให้เป็นแหล่งเรียนรู้แนวพระราชดำริของทั้งสองพระองค์ผ่านองค์ความรู้เรื่องป่าและน้ำเป็นสถานที่ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์กับธรรมชาติและเป็นปอดแห่งใหม่ใจกลางกรุงเทพมหานครเป็นสถานที่ศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมเพื่อเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป อุทยานเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้จะเป็นที่ตั้งของพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งเป็นหัวใจและศูนย์กลางของอุทยาน แนวคิดการออกแบบจึงเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นอกจากพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้าแล้วยังประกอบไปด้วยบ่อน้ำเลขเก้าสะพานเลขเก้าสะพานหยดน้ำพระราชหฤทัยและสะพานไม้เจาะบากงเพื่อสะท้อนหลักการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน โดยเริ่มพัฒนาแบบมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพ็ญศิลป์สมเนียมรายงาน